ช่องรีผีเรื่องพรานเม่นผู้ฆ่าสมีเป็นเหตุการณ์ที่คุณยายของคุณเอ็มเล่าให้คุณเอ็มฟังเมื่อสมัยที่คุณยายยังสาวๆสมัยนั้นมีแต่ป่ารกกลางค่ากลางคืนผู้ใหญ่จะไม่ให้ออกไปไหนพอตกเย็นก็จะปิดบ้านเข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ําเพราะเมื่อก่อนมันอันตรายมากไม่เหมือนกับสมัยนี้เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือคุณปู่ของคุณยาย ชื่อเม่นเมียของแกชื่อยายใบยแกมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ขายบ้างแลกกับข้าวสารบ้างรุ่งเช้าของทุกวันแกจะเก็บห่อเก็บผายเตรียมกับข้าวเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางเข้าป่ากว่าจะกลับมาก็ตอนเย็นซึ่งวันที่เกิดเรื่องขึ้นนั้นแกก็ทํากิจกรรมเหมือนทุกๆวันซึ่งทุกๆวันพรานเม่นจะออกจากบ้านเพียงคนเดียวแต่วันนี้แปลกยายใบเมียแก,แกเดินไปส่งแกที่ชายป่า ทางเข้าป่าจะมีลำธารสายเล็กๆซึ่งมีก้อนหินก้อนใหญ่อยู่พรานเม่นก็แปลกใจนิดๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเมียเดินมาส่งก็ดีพอถึงลำธารก็รีบเดินเข้าป่าแล้วหันมาบอกกับยายใบยว่ารีบเดินทางกลับบ้านได้แล้วแถวนี้มันอันตรายยายใบยก็บอกว่าได้ๆเดี๋ยวก็กลับแล้วว่าจะแวะเดินหาผักข้างทางก่อนพอยายใบพูดจบพรานเม่นก็เดินเข้าป่าเพื่อจะไปหาสัตว์อย่างที่เคยทําทุกวันวันนั้น ในขณะที่กําลังล่าสัตว์อยู่ในใจพรานแม่นก็รู้สึกเหมือนเป็นพวงใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวรู้สึกใจหายเป็นห่วงอะไรอยู่เนืองๆอ,อยากกลับตาบ้านแล้ววันนี้สัตว์ก็ล่าไม่ได้เลยทําให้ไม่มีอารมณ์จะล่าสัตว์อีกต่อไปก็เลยกลับแต่หัววันเป็นเวลายังไม่ทันจะเย็นมากนักสักพักแกก็เดินมาถึงชายป่าทางออกเมื่อมาถึงลำธารแกก็แปลกใจที่ยังเห็นยายใบนั่งหันหลัง เหมือนกำลังนั่งเล่นน้ำอยู่บนก้อนหินที่อยู่ริมฝั่งแกก็นึกในใจว่าทำไมป่านนี้ยังไม่กลับอีกมันอันตรายและนี่ก็ใกล้จะค่ำเราด้วยทำไมยังไม่กลับบ้านอีกแกจึงเดินไปหายายใบยกรจะด่าสะหน่อยพอแกเดินไปถึงแกก็เอามือจับที่แขนของยายใบยแต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรยายใบยก็หันหน้ามาแต่สิ่งที่หันหน้ามาเริ่มเปลี่ยนจากหน้าคนกลายเป็นหน้าที่ยับยุย้ยี่แล้วกระโจนใส่แกแกตกใจสุดขีด คว้าเอาปืนได้ก็ยิงไปหนึ่งนะัดจากนั้นมันก็กระโจนออกไปในทางเข้าป่าเป็นเงาดำๆวิ่งหายเข้าไปในป่าส่วนพรานเม่นก็ยังตกใจไม่หายพยายามรวบรวมสติสิ่งที่เห็นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแต่สิ่งที่ทําให้แกช็อกยิ่งกว่าเมื่อเหลือไปเห็นร่างของยายใบยข้างหลังก้อนหินใหญ่ที่แกเห็นยายใบยนั่งอยู่ก่อนหน้าร่างของยายใบยถูกฉีกออกเป็นครึ่งส่วนหนึ่งหายไปเหมือนโดนสัตว์ตัวใหญ่ฉีกแล้วกินไปครึ่งตัว แกตกใจจบแทบช็อกยืนนิ่งความรู้สึกแน่นจุกออกขับแค้นมันประดังเข้ามาในตัวแกจนสักพักแกก็รวบรวมสติเดินเข้าไปหาเราอุ้มร่างของเมียแกแกไม่มีความรู้สึกจะร้องไห้แต่น้ำตามันกลับไม่ไหลออกมาแผลที่แขนที่โดนเจ้าสิ่งนั้นกระโจนใส่ก็ยังรู้สึกเจ็บแกเดินไปเรื่อยๆรู้สึกตัวอีกทีก็เริ่มมืดเมื่อชาวบ้านเห็นว่าแกอุ้มอะไรมาต่างวิ่งเข้ามาถามกันอย่างอุตลุดเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นยายใบยไปโดนอะไรมาตอนนี้แกมึนงงไปหมดไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เด็กในใจว่าจะต้องตามไปฆ่ามันไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามที่ฆ่าเมียแกเมื่อพรานแม่นเริ่มตั้งสติได้แล้วก็เล่าสิ่งที่เห็นให้ชาวบ้านในหมู่บ้านฟังซึ่งสรุปกันได้ว่าเป็นเสือสมิงแน่ตอนนี้ตัวแกเองรู้สึกโกรธจัดอยากตามไปฆ่าเสือสมิงตัวนี้ให้ได้แกเข้าบ้านไปเอาอาวุธล่าสัตว์ทุกอย่างเพื่อที่จะไปล่าเสือสมิงคืนนี้ พอแกเตรียมตัวเสร็จแกก็ไปชวนเพื่อนเพื่อนพรานในหมู่บ้านเพื่อไปช่วยกันล่าเสือสมิงรวบรวมกันได้ประมาณห้าถึงหกคนพวกผู้หญิงในหมู่บ้านต่างข้ามกันใหญ่บอกว่ามันดึกแล้วอย่าออกไปกันเลยมันอันตรายค่อยไปกันตอนกลางวันจะดีกว่ากลางคืนมันมองไม่เห็นแต่พรานเม่นก็บอกว่าต้องตามไปฆ่ามันตอนนี้มันยังหนีไปไม่ไกลยังตามรอยมันได้อยู่พรุ่งนี้ไม่ทันแน่เมื่อเก็บข้าวของการเสร็จก็ออกเดินทางทันที จุดตะเกียงแก๊สหรือที่ภาคกลางเรียกกันว่าตะเกียงสองกบที่เอาทานหินเป็นก้อนใส่น้ําใส่ในถังเหล็กเล็กๆแล้วจุดไฟที่หัวเพื่อส่องแสงสว่างทุกคนออกเดินทางมุ่งตรงไปยังลำธารทางเข้าป่าพอเดินมาถึงลำธารก็เดินไปสํารวจร่องรอยของเจ้าเสือตัวนั้นปรากฏว่าเห็นรอยเท้าเดินเข้าไปในป่าลึกทุกคนก็เดินตามรอยกันไปยิ่งเดินก็ยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆป่างเงียบสนิทไม่มีเสียงร้องของสัตว์ใดๆ พรานที่อาวุโสกว่าคนอื่นก็พูดขึ้นมาว่าถ้าไม่ค่อยดีแล้วมันเงียบผิดปกติแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบลูกกระสุนเมสีดำๆส่งให้พรานทุกๆคนคนละกมัมเหมอแล้วบอกให้ใช้ลูกกระสุนนี้ยิงถ้าหากเจอกับเสื้อตัวนั้นเข้าทุกคนก็รับคำใส่กระสุนเตรียมพร้อมตามรอยกันไปสักพักเริ่มเห็นอะไรบางอย่างทุกคนก็หยุดเดินมองดูกันอย่างแน่นิง่งเพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้นคือร่างของหญิงคนหนึ่ง นั่นคือยายใบนั่นเองแกหันมายิ้มแล้วก็เรียกชื่อพรานแม่นซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมาส่วนพรานอาวุโสก็พูดว่ายิงเลยเลยมันไม่ใช่คนทุกคนก็ลั่นไกปืนทันทีปั้งๆๆทั้งป่าได้ยินแต่เสียงปืนส่วนร่างของหญิงสาวก็กลายเป็นร่างของเสือตัวใหญ่วิ่งกระโจนเข้าไปหลังต้นไม้พรานแม่นเห็นดังนั้นจึงวิ่งตามไปพร้อมกับหญิงไล่ไปด้วยพรานอาวุโสก็ตะโกนบอกว่าอย่าตามไปคนเดียว มันมาเพื่อล่อให้พวกเราแตกกลุ่มกันตอนนี้พรานเม่นไม่ฟังใครแล้วในใจคิดอย่างเดียวว่าต้องฆ่ามันให้ได้พรานอาวุโสก,ก็ให้พรานอีกคนนึงวิ่งตามไปย้ำส่งท้ายว่าห้ามอยู่คนเดียวต้องเกาะกลุ่มกันไว้ไล่ตามมาสักพักเสือตัวนั้นก็หายไปหันไปมองเพื่อนที่ตามมาก็หายไปด้วยพรานเม่นเดินไปมาแถวนั้นสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงปืนทางด้านหลังจึงตกใจรีบวิ่งตามเสียงปืนนั้นไปดูเสียงปืนเริ่มเงียบไป พรานแม่นก็วิ่งมาถึงตรงจุดนั้นเห็นเพื่อนคนหนึ่งกำลังนอนจมกองเลือดอยู่ตามลำตัวมีแต่แผลรอยโดนขวดลึกเลือดไหลท่วมเต็มตัวปากก็ร้องว่าเจ็บแล้วก็ชี้ไปทางซ้ายมือบอกว่าเสือมันลากเพื่อนอีกคนไปด้วยพรานเม่นบอกให้เพื่อนรอยอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วแกก็วิ่งไปตามทางที่เพื่อนชี้พรานแม่นเดินตามรอยเลือดไปเรื่อยๆมันไปหยุดอยู่ตรงต้นไม้ต้นหนึ่งพรานก็ได้ยินเสียงเบาๆร้องให้ช่วยเหลือ พรานเม่นค่อยๆเดินไปที่หลังต้นไม้เห็นเสือตัวนั้นกำลังฉีกร่างของเพื่อนอยู่แก่ไม่รอช้าคว้าปืนยิงใส่เสือตัวนั้นเต็มๆแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเหมือนกำลังเจ็บปวดทรมานเสียงนั้นดังไปทั่วทั้งป่าเป็นเสียงที่โหยหวนจนขนพองไปทั้งตัวตอนนี้สิ่งที่อยู่ต่อหน้าพรานเม่นนั้นไม่ใช่เสือแต่ดันกลายร่างเป็นเด็กผู้หญิงนอนชักดิ้นชักงอร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วค่อยๆ คลานมาตามพื้นดินพร้อมกับพูดว่าอย่าทําหนูเลยอย่าทําหนูเลยปล่อยหนูไปเธอหนูเจ็บพูดหลายรอบซ้าไปซ้าม,มาพรานเมน่นไม่รอชา้ารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่คนยักกระสุนเข้ารังเพลิงเตรียมที่จะยิงซ้าอีกครั้งคราวนี้เด็กคนนั้นเห็นพรานเมน่นเล็งปืนพร้อมยิงจากเสียงเด็กก็กลายเป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆผู้เสียงหยาบๆยาบว่าเองอยากตายนักใช่ไหมข้าจะเอาเองไปเหมือนเมียของเอง เรากระโจนพรวดใส่พารานเม่นเมื่อพารานเม่นเห็นคนกลายเป็นร่างเสือเรากระโจนเข้ามาจึงยิงสวนทันทีแต่ด้วยความตกในกระสุนจึงพลาดเป้าไปโดนขาหน้าของเสือตัวนั้นแทนพารานเม่นคิดในใจว่าแย่ละใส่กระสุนไม่ทันแน่เจ้าเสือพุ่งตรงมาอยู่ตรงหน้าพารานแม่นรีบยกมือขึ้นป้องหน้าทันทีจนโดนกัดเสียเต็มๆแขนแล้วฉีกเอาเนื้อออกไปก้อนหนึ่งส่วนแขนอีกข้างโดนข่วนจนหก พรานเม่นลม้มลงในใจคิดว่าตายแน่นอนต้องไม่รอดแน่ๆเมื่อลม้มลงเสือตัวนั้นก็พุ่งตรงเข้ากัดฉีกใบหน้าจนลูกกระตาหลุดเข้าไปในปากเสือครั้งหนึ่งเลือดท่วมตัวตามวัวคิดว่าไม่รอดแน่แล้วคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ด้วยความไม่อยากตายสติและแรงเครือสุดท้ายความมีดที่เอลที่ส่วนมากพรานจะมีมีดหมอพกติดตัวกันทุกคนพรานเม่นใช้มีดหมอจ้วงแทงไปที่คอของเสือตัวนั้นทันทีแทงเข้าไปซ้ำ,ซำ จนเสือตัวนั้นแน่นิ่งและหยุดหายใจพรานแม่นรีบยันตัวลุกขึ้นไปคว้าตัวเพื่อนแล้วพากันเดินออกไปจนไปเจอกลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกันพร้อมเลือดเต็มตัวกลุ่มเพื่อนที่เห็นต่างพากันยืนอึ้งกันสักพักแล้วก็พากันออกมาจากป่ารุ่งเช้าชาวบ้านก็พากันเข้าไปในป่าเพื่อไปดูร่างของเสือตัวใหญ่ที่นอนตายอยู่แต่ชาวบ้านทุกคนก็ต้องรู้สึกตกใจร่างเสือที่นอนตายอยู่บัดนี้กลายเป็นร่างของหญิงแก่คนหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครรู้จักว่าเป็นใครมาจากไหนพวกพรานที่เข้าไปล่าเสือเมื่อคืนต่างพูดเป็นเสียงแข่งว่าก่อนเดินออกจากป่ายังเห็นเป็นเสือตัวใหญ่นอนจมกองเลือดอยู่เลยจากการที่คนแก,แก่และพวกผู้ใหญ่พูดกันคิดว่าน่าจะเป็นพวกเล่นของจนของเข้าตัวหรืออาจจะเป็นร่างของผู้หญิงที่เคยถูกเสือตัวนี้ฆ่าตายและกลับเข้ามาสิงในร่างของเสือจากเหตุการณ์นั้นพรานเม่นได้เสียแขนและลูกตาไปอย่างละข้าง เสียภรรยาและเสียเพื่อนไปอีกหนึ่งคนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ